พร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังจ๊ะเด็กๆ เย้
มาฟังเรื่องแจ็คกับถั่ววิเศษกันไหม
เยี่ยมเลย แจ็คอาศัยในไร่เล็กๆ ทำทั้งงานบ้านงานไร่อย่างหนัก วันหนึ่งแม่พบว่าพวกเขาเมล็ดพืชไม่เหลือแล้ว
ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง ต้องหาเงินซื้อข้าวและเมล็ดพืช แจ็คเข้าเมืองเถอะลูกรีบไป เพื่อเอาวัวเราไปขาย และแจ็คจูงเจ้าวัวเข้าในเมือง ได้พบผู้ชายคนหนึ่งในเมือง
มีข้อเสนอให้เด็กน้อยอย่างเธอ ถั่วสุดวิเศษขายให้เธอ
คืออะไร ครับถั่ววิเศษ
ปลูกแล้วก็จะงอกโตยิ่งใหญ่ เพียงแค่ปลูกในดินและคืนเดียวผ่านไป จะโตขึ้นทันทีไปถึงท้องฟ้า
แล้วแจ็คก็ขายวัวให้เขาไป ในมือมีถั่วกำเอาไว้ ถึงบ้านเอาถั่วโชว์ให้แม่ดู แม่หัวร้อนทันที
ต้องทำยังไง ต้องทำยังไงสุดเบื่อจริงๆมีถั่วไหมช่วย
แม่เศร้าเลย แจ็คก็เหมือนกัน เขาก็เลยปาถั่วคว้างลงบนหญ้า
เช้าของอีกวันแจ็คเจออะไร ถั่วต้นใหญ่ใหญ่สูงเขียวขจี มันสูงสูงขึ้นไปจนถึงท้องฟ้า ต้นใหญ่แบบนี้ต้องปีนดูแล้ว เขาปีนแล้วก็ปีนและปีนขึ้นไป ขึ้นผ่านเมฆเขาเห็นประตู ดูที่ปราสาทสิ โอ้ใหญ่จังเลย อยากรู้ใครอาศัยอยู่ข้างในนาน
แล้วประตูก็เปิดออก มียักษ์เป็นผู้หญิงอยู่ข้างใน เธอมองที่แจ็คแล้วเชิญเข้ามา
เดี๋ยวทำอะไรให้กินนะจ๊ะ
เธอทำอาหารเช้าให้เด็กน้อย แต่ที่ประตูมีเสียงดังมาจากยักษ์
Three five four five ฉันได้กลิ่นของเด็กน้อย
แจ็คเขากลัวเลยวิ่งหนีไป และคว้าเหรียญทองติดมือมาได้ เขาปีนต้นถั่วกลับมาเร็วไวและเอาทองมาฝากแม่ จากนั้นไม่กี่วัน เขาปีนถั่วขึ้นไป เขาเจอกับไข่ทองคำบนปราสาทข้างบนนั้น
Three five four four ฉันได้กลิ่นของเด็กน้อย
แจ็คเขากลัวเลยวิ่งหนีไป เขาคว้าไข่ทองคำมาไว้ได้ เขาปีนต้นถั่วกลับมาเร็วไว มีของให้แม่เป็นไข่ทอง จากนั้นไม่กี่วัน เขาปีนถั่วขึ้นไป เขาเจอหาเป็นทองคำในปราสาทข้างบนนั้น
Three five four four ฉันได้กลิ่นของเด็กน้อย
แจ็คเขากลัวจึงวิ่งหนีมา แต่ว่ายักษ์ก็วิ่งไล่เขาตามทาง เขาปีนหนีลงต้นถั่วได้ว่องไว แล้วซับสับต้นถั่วลง และแจ็คกับแม่เขามีทองเยอะเลย และพวกเขาจะรวยไปจนแก่ ทั้งสองจะมีความสุขไปตลอดกาลแสนสุขีตราบนานเท่านาน
แจ็คกับถั่ววิเศษ
เย่เย่เย่จ
จบแล้ว
บแล้ ว
เย้
เฮ้ยพวก ดูของเล่นใหม่สุดเจ๋งของฉันสิ
ยักษ์เหรอ
<laughs> หน้าตามันเหมือนยักษ์ใจร้ายที่อยู่ในนิทานเรื่องบิลลี่แพะสามตัวเลย
โอ้เย่หนูชอบเรื่องนี้มากเลยค่ะ นานมาแล้วมีแพะสามตัว ตัวหนึ่งเล็กนิดเดียว ตัวหนึ่งขนาดปานกลาง อีกตัวหนึ่งใหญ่มาก เขาคือแพะบิลลี่สามตัว พวกเขาเดินไปไปข้ามสะพาน เพื่อข้ามไปให้ถึงอีกฝั่ง ไปถึงแล้วก็จู่ๆมียักษ์โผล่มา และทำให้เจ้าแพะน้อยต้องแปลกใจ
เฮ้ยเจ้าแพะน้อยหยุดเลยเดี๋ยวนี้ห้ามข้ามสะพานนี้ ฉันจะจับตัวเธอและกลืนกินเธอซะ และมีวิธีแค่นี้แหละ
ไม่คุณยักษ์อย่ากินผม ผมตัวนิดเดียวแค่นี้ ถ้าต้องการกินใครสักคนรอหน่อยนะ พี่ชายของผมตัวใหญ่ใหญ่มากจริงๆ
อืม โอเคไปได้แล้ว
จะแพ้ตัวต่อไปข้ามสะพานเพื่อข้ามไปให้ถึงอีกฝั่ง ไปถึงแล้วก็จู่ๆมียักษ์โผล่มา ทำให้เจ้าแพะพี่รองต้องแปลกใจ
เฮ้ยเจ้าแพะ หยุดเดี๋ยวนี้ห้ามข้ามสะพานนี้ ฉันจะจับตัวเธอและกลืนกินเธอซะ และมีวิธีแค่นี้แหละ
ไม่นะอยากอย่ากินผม ผมแค่ใส่ถั่วไป ถ้าต้องการกินใครสักคนรอหน่อยนะ พี่ชายผมตัวใหญ่กว่า ยกให้เลย
อืมโอเคไปได้แล้ว
แพะบิลลี่พี่ใหญ่ข้ามสะพานเพื่อข้ามไปให้ถึงอีกฝั่ง ไปถึงแล้วก็จู่ๆมียักษ์โผล่มาทำให้แพะพี่ใหญ่ต้องแปลกใจ
เฮ้ยพี่แพะ หยุดเดี๋ยวนี้ ห้ามข้ามสะพานนี้ ฉันจะจับตัวเธอและกลืนกินเธอซะ และมีวิธีแค่นี้แหละ
ลองดูสิ มาเจ้ายักษ์เดี๋ยวจะเจอสองเขา จะโยนแกลงไปจากสะพานน้ำตายักษ์ใหญ่คงไหลออกมา
และเจ้ายักษ์ก็มาสู้กันกับแพะและเขาก็ต้องแปลกใจ บิลลี่เจ้าแพะโยนเจ้ายักษ์ลงน้ำ และเจ้ายักษ์ก็เริ่มร้องไห้ นี่คือตอนจบเรื่องแพะบิลลี่เรื่องนี้ได้ข้ามไปฟังต้องข้ามสมใจ พวกเขากินทุกๆอย่างที่เจออ้วนขึ้นมากเลยใหญ่ขึ้นจากข้างใน
อ้วนขึ้นมากเลยใหญ่ขึ้น
เฮ้ย พวกเธอรู้จักนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงกันบ้างไหม
รู้จักสิ และเป็นเรื่องโปรดของฉันด้วย
ในกาลครั้งหนึ่งที่ในป่ามีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าหนูน้อยหมวกแดง ต้องไปเยี่ยมคุณยายนอนอยู่บนเตียงเธอพร้อมเดินทางกับตะกร้าขนมปัง
พร้อมเดินทางเจอความท้าทาย แค่เดินตามทางฉันคงไม่เป็นไร
หมาป่าปรากฏตัวตอนนั้นนั่นเองพร้อมเขี้ยวใหญ่ยักษ์และหูที่แหลมแม่สาวน้อยว่าไงจ๊ะเธอสบายดีไหม เธอจะไปไหนล่ะขอไปด้วยนะ
ไปเยี่ยมคุณยายนะสิจ๊ะไกลมากๆไม่ต้องตามและฉันขอตัวเดินทาง
แต่หมาป่ามีแผนจึงรีบวิ่งไปบ้านคุณยายโดยใช้ทางอีกด้านของป่า หมาป่าไปถึงบ้านของคุณยาย คลานเข้าประตูไปเงียบๆเหมือนหนู
หมาป่าโผล่ออกมา คุณยายกรีดแล้ววิ่งเข้าตู้เสื้อผ้าไปเข้าไปโหลดซ่อนตัวเธอ
ฉันจะรออยู่ที่นี่หนูน้อยหมวกแดงเธอจะต้องปรากฏตัวหมาป่าเอาชุดยายมาใส่เป็นชุดเก่งของยายพร้อมแว่นใส่จมูกไว้หมาป่าอย่างฉันฉลาดจริงที่ปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยหนักที่บนเตียงฮะ
ขอให้หนูน้อยหมวกแดงถึงเร็วๆและช่วยยายทีหมาป่าเลวมาก
และแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็มาถึงบ้านคุณยายเธอเปิดประตูออกพร้อมกับเดินตรงมาที่เตียงของคุณยาย
ยายขาหนูมาแล้วน่าเป็นห่วงจัง หนูซื้อขนมมาฝากค่ะ
ขอบใจจ้ายายป่วยมากเลย ขยับมาใกล้ๆสิเข้ามาดู
คุณยายต้องเข้มแข็งนะคะ ให้หนูช่วยคุณยายนะ
รู้สึกมีแมลงมากาด ขึ้นมาบนเตียงกอดยายหน่อยได้ไหม
ทำไมตาคุณยายใหญ่ๆ
ตาใหญ่ไว้มองหนู
ทำไมหูคุณยายใหญ่ๆ
หูใหญ่ฟังเสียงหนู
ทำไมฟันคุณยายใหญ่ๆ
ฟันใหญ่ไว้กินหนู <laughs> หนูน้อยหมวกแดงผู้น่าสงสารโชคยังดีที่มีคนตัดไม้เดินผ่านมาได้ยินเสียงเธอร้องจึงพังประตูแล้วบุกเข้ามานี่เกิดอะไรเธอโอเคไหม เสียงเธอกรีดร้องดังไปทั่วเลยเฮ้ยหมาป่าชั่วไปไกลๆเลยไม่ต้องกลับมานะไม่เป็นไรแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ คุณช่างไม้ เจ้าหมาป่าคงไม่กลับมาอีกนะ ยายอยู่ไหนอะไปอยู่ไหนเนี่ยหมาป่าเจอยายไหมก่อนที่จะเจอหนู
ยายอยู่นี่หนูหมวกแดงไม่เป็นไร ยายหาที่ซ่อนตัวได้อย่างทันเวลา
เยี่ยมที่คุณยายยังดูโอเค เป็นเพราะช่างไม้ช่วยไว้แท้ๆ และเรื่องของเราก็มาถึงตอนจบแล้ว เราได้อะไรจากเรื่องหนูน้อยหมวกแดง อย่าคุยกับคนแปลกหน้าในป่าและจงมีเมตตาเหมือนหนูน้อยหมวกแดง
เด็กๆเรามีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ใช่เลยจ้า
เล่าเล่าเลยครับ
กาลครั้งหนึ่งในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มีตั๊กแตนผู้รักสนุกอาศัยอยู่ ฉันรักการเล่นเล่นทั้งวันทำให้มีความสุขมีพลังคิดเรื่องงานไม่ไว้วันหลังทำงานทำไมเมื่อฉันเล่นได้กระโดดเด้งดึงไปโดดมากระโดดไปที่สวนสนุกสุดมันกระโดดเด้งดึงไปโดดมาฉันจะเต้นกลางแสงตะวันดูฉันสิฉันเต้นอยู่ พวกมดเพื่อนบ้านแสนดีของเขาเลือกทำงานก่อนเจ้าตั๊กแตนสงสัยว่าทำไมพวกมดต้องทำงานหนักแบบนี้กันทั้งวัน
เราก็ชอบเล่นแต่ต้องทำงานก่อน งานมาก่อนหรือจะให้ควีนหัวร้อนการงานเริ่มเช้าจนเย็นต้องทำเสร็จก่อนค่อยไปเล่น
กระโดดเด้งดึงไปโดดมากระโดดไปทุ่งหญ้าหาของอร่อยกินกระโดดเด้งดึงไปโดดมาจะร้องเพลงกำลังอารมณ์ดี <laughs> พวกมดรู้สึกเป็นห่วงจึงตะโกนบอกกับเจ้าตั๊กแตน พวกมดรีบออกจากบ้านในขณะที่เสียงลมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ
ตั๊กแตนเธออยู่ไม่เป็นทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นต้องเตรียมเสบียงเก็บไว้เพื่อหลายวันถ้าไม่ทำก็เตรียมตัวรับกรรม
อากาศกำลังเปลี่ยนวันนี้หนาวขึ้นมา มันต่างไปจากเมื่อวานมากเลย แสงแดดอุ่นหายไปไหนกัน พรุ่งนี้คงกลับมาเหมือนทุกวัน กระโดดเด้งดึงไปโดดมากระโดดไปที่สระฉันสนุกสุดมัน กระโดดเด้งดึงไปโดดมา มีแค่ฉันคนอื่นไปไหนกัน เฮ้ยหายไปไหนกันหมดเนี่ย เจ้าตั๊กแตนทั้งหิวและหนาวมากในสภาพอากาศอันเลวร้ายในฤดูหนาว หนาวจริงๆ วันนี้ยิ่งหนาวไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน หิมะแรงพัดจนหนาวสั่นขอร้องเธออยากให้ช่วยฉัน เฮ้ยช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม พวกมดได้ยินเสียงเคาะประตูจึงรีบวิ่งมาที่ประตู พวกเขาให้ตั๊กแตนเข้ามาข้างใน เจ้าตั๊กแตนขอบคุณพวกมดสำหรับความมีน้ำใจนี้ ฉันได้รับบทเรียนแสนจะยากเย็น ทำงานก่อนค่อยไปเล่น การงานต้องทำทันที ทำเป็นอย่างแรก นี่สิดี กระโดดเด้งดึงไปโดดมากระโดดไปทำงาน งานต้องมาก่อน กระโดดเด้งดึงไปโดดมา เดี๋ยวความมันตามมาแน่นอน
กระโดดเด้งดึงไปกระโดดมา โดดไปทำงานงานต้องมาก่อนกระโดดเด้งดึงไปกระโดดมาเดี๋ยวความมันแต่มาแน่นอน
<laughs>